มันมีคนโค้ดเนาะพูดถึงเรื่องปิติพูดทำนองว่าเป็นคนไทยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รักชาติศาสน์กษัตริย์ถ้าใครไม่อย่างนั้นก็ไม่ถือเป็นคนไทยสุดท้ายแล้วมันเป็นการที่แบบว่ากีดกันใช่ไหมคนที่ไม่ได้อยู่ในอุดมการณ์รักชาติแบบนั้นน่ะ คำพูดบางอย่างโค้ดบางอย่างสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในหนังสือเนี่ยสะท้อนให้เห็นได้อย่างดีว่าวิธีคิดแบบนี้มันกีดกันคนที่ไม่ใช่วิธีคิดแบบอนุรักษ์นิยมออกไปเลย ชื่อภิญญพันธุ์ พจนลาวัณย์นะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ปรากฏการณ์นี้ในมุมมองของแล้วมันแสดงให้เห็นถึง2มิติอย่างน้อยมิติแรกก็คือว่ามันทำให้ถูกตรวจสอบได้เขาทิ้งลิงก์ให้ด้วยซ้ำใช่ไหมว่าไปดาวน์โหลดอ่านเองเลยเนี่ยบางคนก็ไปอ่านจริงจังมากบางคนก็แค่พยายามจะ response กับสิ่งที่ใน Facebook ต่างๆเอามาออกมิติอีกอันหนึ่งก็คือว่าตัวบทที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็เกิดทำให้เกิดการเปรียบเทียบบางคนมองแบบหนังสือเรียนที่มีเดิมมันโรแมนติกด้วยซ้ำ บทบาทของมันก็คือว่ามันเป็นกลไกของรัฐในการที่กล่อมเกลาผู้เรียนมานีมานะเนี่ยมันอยู่ในหลักสูตรถ้าผมจะไม่ผิดมันคือหลักสูตรปี 2521 ตอนนั้นเป็นบริบทสงครามเย็นที่รัฐกำลังต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งมันจะจบประมาณปี 2525 นั่นหมายความว่าหลักสูตรนี้และมานีมานะมันเกิดขึ้นในช่วงที่ต้องการที่จะกล่อมเกลาให้เด็กมีอุดมการณ์รักชาติศาสน์กษัตริย์แบบ สงครามเย็นตกลงวิชาภาษาไทยอ่ะมันไม่ใช่วิชาภาษาล้วนๆแต่มันเป็นวิชาที่สอดใส่อุดมการณ์ประวัติศาสตร์อันนี้มันคือความน่าสนใจคือแทนที่ภาษาจะเป็นภาษาอย่างเดียวไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เป็นการสอนไวยากรณ์อย่างเดียวแต่ว่ามันสอดแทรกอุดมการณ์นะครับวิธีคิดต่างๆเข้าไปด้วย หนังสือเรียนที่มีลักษณะอนุรักษ์นิยมแบบนี้มันเป็นปัญหาต่อการคิดในเชิงวิพากษ์วิจารณ์มันสร้างเพดานให้เด็กเนี่ยไม่กล้าคิดหรือไม่ยอมให้เด็กคิดมากไปกว่านั้นพูดง่ายๆคืออุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันเบียดอุดมการณ์แบบเสรีนิยมและอื่นๆทุกวันนี้เรามักจะสงสัยว่าทำไมเด็กถึงไม่มีไอเดียที่จะวิพากษ์ใช่ไหมเพราะส่วนหนึ่งแล้วมันถูกบ่มเพาะแต่ไม่ได้บอกว่าการมองแบบอนุรักษ์นิยมเป็นความผิด 100% นะแต่ว่าเรามองโลกได้หลายแบบมองแบบอนุรักษ์นิยมได้มองแบบเสรีนิยมได้มองแบบสังคมนิยมก็ได้แต่สิ่งที่เราถูกสอนเข้ามาในการศึกษาไทยเนี่ยคุณมองโลกได้แบบเดียว นะครับดังนั้นผมคิดว่านี่คือปัญหา กลไกในการสร้างหลักสูตรกำหนดหนังสือเรียนเนี่ยมันจะต้องมีการ เถียงกันเราต้องการหนังสือแบบไหนยังควรจะเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า หรือควรจะเปิดอิสระในการที่โรงเรียนต่างๆเลือกใช้มันอาจจะเป็น list ก็ได้ ว่ามันมีหนังสือแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะไม่จำเป็นจะต้องมีภาษาพาทีอย่างเดียวการสอนวิชาภาษาไทยอาจจะมีแบบอื่นให้เลือกก็ได้ สิ่งที่มันปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็สะท้อนทั้งมุมของที่คนเนี่ย ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันหน่วยงานรัฐเองก็ไม่มีความสามารถพอที่จะ defend ตรรกะที่เขา defend มามันก็ผมก็คิดว่ามันฟังไม่ขึ้นถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยมันควรจะต้องหาจินตนาการใหม่ๆสำหรับแบบเรียนที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมมันจะเป็นไม่ต้องมีเวอร์ชันเดียวมันจะไปต้องมีเวอร์ชันอื่นไหมหรือควรจะมาถกเถียงกันว่าแบบเรียนภาษาไทยที่ดีเนี่ย มันควรจะเป็นยังไง